วันนี้เรามีโอกาสเจอพี่โจอี้ กาน่านะครับ อยากรู้เหมือนกันฮะว่าฟอร์มของเชลซีในฤดูกาลนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ผมคิดว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าหมดหวังนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เปลี่ยนโค้ชใหม่ก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่า
ครับ
skill มันมีเหมือนเดิมนะครับผม
อืม
ตอนนี้โค้ชที่จะมาคุมเนี่ยต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียง
อ่า
แต่งั้นมันช่วยเชลซีได้นะครับผม
ครับแล้วแมนยูกับลิเวอร์พูลเป็นไงบ้างครับพี่ฮะ
ครับ แมนยูลิเวอร์พูลพวกเขาเริ่มกระท่องกระแท่งกับชีวิตอยู่นะครับอย่าคิดว่าได้3เมตรแล้วคุณก็ชนะยังไม่ได้นะครับยังไม่ถึงไหนนะครับต้องใจเย็นสัก20เมตรก่อนค่อยตัดสินใจทีหลังดีกว่า
ครับ 21แล้วมันจะช้าไปไหมครับพี่
มันจะให้รอให้ชาติหน้าก็ได้ครับผม
แพ้ทั้งคู่เลยนะทั้งแมนยูลิเวอร์พูลจะสู้แมนซิตี้ได้ไหมฮะพี่หวัง
มันไม่ได้
ยังไงก็หงเว้ย
ไม่ได้
นี่
ผมแดงลิเวอร์พูลกับปนายกันนี่หนวกหูตลอดเนี่ยครับเวลาชนะไม่เห็นแพ้เงียบเลย
เอ้าเมื่อคืนยัง ในบ้านเลย
อะไร4-1มันมาจากไหนเนี่ย
เมื่อคืนไม่ใช่ไอ้นั่น4-1จบไปแล้วแต่เมื่อคืนในบ้านอ่ะ
มันจบที่ไหนมันก็เป็นประวัติศาสตร์ไหมล่ะเอาละ
เมื่อคืนในบ้านอ่ะโซเซอ่ะโซเซไปเจอโซเซเป็นไงล่ะ
เห็นไหมเห็นไหม4-1ไม่อยากพูดถึงแล้วนะ
แล้วมาบอกกรรมการอยู่ไม่ว่ากรรมการไม่ได้นะครับ
ล้ำหน้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไอ้แฮนด์บอลก็ไม่ใช่อ้าว
ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
กรรมการก็มีอยู่ก็เห็นแล้วลูกโทษก็คือลูกโทษ
นี่แหละคือลิเวอร์พูลครับ
เอ้าแล้วคุณล่ะ
ไม่เคยแพ้
คุณล่ะ
ผมอยู่ลองครับ ลองอยู่เฉยๆไม่เชียร์ใครทีมนึง
เนี่ยเอาตัวรอดตลอด
ขอบคุณ